สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะ ชาวราศีธนูวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ซึ่งก็คือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจของคุณก็จะดึงดูดคนรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีธนูนะ ต้องร้องว้าวเลยนะคะสัญญาณของชาวราศีธนูเป็น The Sun เลยนะ พลังของคุณดีมากนะคะ เป็นพลังของความสำเร็จ เป็นพลังของคนที่หล่อสวยและรวยมากอย่างนั้นเลยนะ <laughs> สัญญาณสวยมากนะคะ พลังดีมาก แล้วก็มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่พลิกผันโชคชะตาชีวิตของคุณนะ เหมือนคุณพลิกโชคชะตาอะไรบางอย่างนะคะ แล้วทำให้ตอนนี้ชีวิตคุณดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีความสุขมีความสดใสดีมากๆเลยนะ มีสัญญาณว่าตัวคุณเองนะคะ นึกถึงเรื่องของครอบครัวที่อบอุ่นนะ มีความสุข อยู่พร้อมหน้ากันพ่อแม่ลูก หรือว่ามีการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขนะคะ พลังความรักของคุณเต็มมากๆเลยนะ แล้วมีแนวโน้มที่จะสำเร็จด้วยนะ เพราะว่าอะไรที่คุณตั้งใจไว้นะคะ จะมีความสำเร็จแล้วก็มีคนรอบข้างชื่นชม ชื่นชอบยินดีนะคะ และที่สำคัญตัวคุณเองก็มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ คือมีคนเข้ามาชื่นชม ชื่นชอบคุณมากมายเลยนะ มาดูสัญญาณพลังงานในช่วงเดือนธันวาคมของชาวราศีธนูนะคะ เหมือนมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ที่เข้ามาท้าทายหัวใจของชาวราศีธนูนะคะอะไรก็ตามที่มันเคยไม่ work นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ หรือเรื่องของการกิ๊กกักอะไรต่างๆนะคะ เหมือนจะมีการแบบว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบดีขึ้น คุณมีความรอบคอบมากขึ้นในเรื่องนี้นะคะ แล้วคุณมีสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ มีการพบเจอคนรักใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ สิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณที่ออกมาสวยมากนะคะมีแววสัญญาณของการคิดถึงเรื่องของการแต่งงานด้วยนะ สวยมากๆนะคะ เหมือนตอนนี้อะไรก็ตามที่คุณเคยเจอมาในอดีตนะ มันเริ่มมีการพลิกผันไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น สัญญาณออกมาสวยมากเลยนะคะ สำหรับคนคนนั้นในความสัมพันธ์นะคะ เขาเคยเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เขาต้องจบไปนะคะ แล้วก็แต่เขามีสัญญาณการเริ่มต้นใหม่การ move on ที่สวยงามมากๆนะคะ ในการเริ่มต้นชีวิตไปข้างหน้านะ มีสัญญาณการ move on นะ เขาเดินออกมาจากเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันไม่ work นะคะ แล้วเขาตอนนี้คือคิดอยากแต่งงาน คิดอยากมีครอบครัวนะ หลังจากที่เขาเจอคุณเนี่ย เขามีการวางแผนแต่งงาน คุณทั้งคู่มีสัญญาณการแต่งงานขึ้นมาเลยอะ ดังนั้นเป็นไปได้ว่าในบางคู่ของชาวราศีธนูนะคะ มีสัญญาณการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ ถ้ายังไม่แต่งงานก็จะมีแผนรูปแบบการคิดการวางแผนเรื่องการแต่งงาน การใช้ชีวิตร่วมกัน หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ระดับที่จริงจังมากๆเลยนะ มาดูสถานการณ์ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ สถานการณ์คือมีสัญญาณการรอจังหวะเวลานะคะ รอด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักความมั่นคงแบบประมาณรักจริงหวังแต่งนะ <laughs> แล้วก็มีแผนอะไรต่างๆเข้ามามากมายนะคะ แอบมีคนอื่นๆเข้ามาพยายามจะขายขนมจีบให้คุณและเขาด้วยนะคะ ประมาณว่ามีคนเข้ามาแบบว่าท้าทายหัวใจของคุณทั้งคู่นะคะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องมีการแบบผ่านภารกิจครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ในหัวใจคุณอาจจะแอบมีความกลัวความกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่บ้างนะ แต่ผู้อ่านเห็นว่ามีพลังงานบวกของความรักที่มั่นคงนะคะ รอจังหวะเวลามีสัญญาณการสื่อสารทางไกลที่รอจังหวะเวลานะคะ เพราะสัญญาณของคุณทั้งคู่คือการแต่งงานนั่นเองก็คือการอยู่ร่วมกันนั่นเองนะคะ พลังออกมาสวยมากเลยนะ มาดูสัญญาณในอนาคตนะคะ ว้าว เป็นสัญญาณการแต่งงานของเนื้อคู่นะ คุณทั้งคู่มีสัญญาณของเนื้อคู่ เนื้อคู่จะได้อยู่ด้วยกันนะคะ มีสัญญาณความสำเร็จ มีสัญญาณการที่ทุกคนรอบตัวของคุณแสดงความชื่นชมยินดีนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ และมีสัญญาณของครอบครัวที่อบอุ่นด้วยนะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่คุณเตรียมการเตรียมพร้อมอะไรหลายๆอย่างนะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ สัญญาณดีมาก ถ้าสำหรับคู่แต่งงานแล้วเนี่ยมีสัญญาณว่าในอนาคตเนี่ยแล้วมีสัญญาณการมีบุตรผู้อ่านถาม Romance Angel นะว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีธนูหรือเปล่านะคะ ว้าว มีสัญญาณ soulmate เขาเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ ออกมาย้ำสองครั้งเลยนะ มีสัญญาณของเนื้อคู่ มีสัญญาณของโซเมทนะคะ และที่สำคัญมีสัญญาณการมั่นหมายด้วย engagement นะคะ มีทั้งสัญญาณการมั่นหมาย การแต่งงานนะคะ แล้วก็การได้อยู่ร่วมกันนะ ว้าว สวยจัง ถ้ายังไม่มีการแต่งงานหรือยังไม่มีการมั่นหมายชัดเจนก็จะมีแผนในการยกระดับความสัมพันธ์ที่จริงจังมากๆนะ สัญญาณออกมาประมาณนี้สวยมากเลยค่ะ กรี๊ดยาวๆเลยค่ะ และแอบมีสองสัญญาณย่อยเข้ามานะ สัญญาณที่หนึ่งก็คือว่าคุณทั้งคู่จะติดกันมากเลยนะคะ คือคุณทั้งคู่จะติดกันมากติดหนึบนะ ถ้าแชทก็คงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีความน่ารักนะคะ แองเจลแนะนำนะคะว่าขอให้พักผ่อนด้วยนะ มีการดูแลตัวเองนะคะ ดูแลเรื่องการนอน การกินอะไรอย่างนี้นะไปขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ น่ารักดีนะคะ สัญญาณย่อยที่สองคือ มีสัญญาณของคนอื่นๆที่พยายามจะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เพื่อเพิ่มรสชาติแห่งชีวิตแล้วกันนะ สิ่งสำคัญมากๆของคุณสองคนก็คือความมั่นคงในหัวใจนะ ถ้าคุณมีความมั่นคงในความรัก ความจริงจังรักจริงหวังแต่งแล้วจริงใจมากๆเนี่ย นี่คนที่เข้ามาก็เหมือนเป็นบททดสอบหัวใจของเราทั้งคู่นะคะ สัญญาณอีกอย่างหนึ่งคือเป็นเรื่องของเอ่อฐานะการงานการเงินนะคะ ที่เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่จะมีการพัฒนาตนเองนะคะ มีการสร้างความมั่นคง มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีธนูหรือเปล่านะคะ จักระบอกว่า ขอให้คุณมีความมานะพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ก็คือว่าขอให้คุณมีความพยายาม อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ อะไรที่คุณรอจังหวะเวลา อะไรที่เข้ามา ทดสอบหรือท้าทายความสัมพันธ์ครั้งนี้ ขอให้คุณใช้พลังบวกในการจัดการทั้งหมดนะ แล้วจะไปสู่ความสำเร็จนะคะ และคุณจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ที่จะทำให้มองเห็นแบบมิติใหม่ คุณจะเข้าใจความรักมากขึ้น เห็นเส้นทางชัดเจนว่าความรักคืออะไร แล้วก็คุณสองคนสำคัญยังไงนะคะ แล้วพลังนี้จะเป็นพลังของปาฏิหาริย์แห่งความรักที่จะเป็นมิติใหม่ที่จะปรับเปลี่ยนทัศนคติของคุณในเรื่องราวของความรักเลยแหละ เป็นพลังออกมาสวยมากเลยนะคะ จักระบอกว่าชาวราศีธนูคุณอาจจะบ้างานนะคะ เพราะว่าคุณพยายามที่จะสร้างฐานะการงานการเงินมากๆนะ ตอนนี้ขอให้คุณเหมือนกับบริหารจัดการเรื่องของเวลาการทำงานและชีวิตรักด้วยนะคะ ความรักก็จะต้องมีการสวีทหวานแหววด้วยนะ มีเหมือนการปรับสมดุลในเรื่องของการใช้เวลาในเรื่องของความรักแล้วเรื่องของการทำงานชีวิตอะไรอย่างนี้นะ แล้วจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ตัวคุณจะค้นพบทุกคำตอบในเรื่องของชีวิตความรักเลยแหละว่าอะไรที่คุณเคยถามถึงอะไรที่กำลังสงสัยว่ามันจะมีความรักจริงจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเหมือนคุณจะได้รับคำตอบจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเป็นสัญญาณของเนื้อคู่โซเมทของคุณเลยนะ พลังออกมาสวยมากๆเลยค่ะ เหมือนคุณค้นพบพรหมลิขิตของคุณอะไรอย่างนี้เลยนะ Destiny นะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ